สวัสดีครับรถ Boat Used Car ครับนำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมครับ นัดสุดท้ายของปี 67 นั่นแหละครับผม เรามีรถหลากหลายที่เข้าประมูลนัดส่งท้ายนะครับ อาทิเช่นจากไทโอลิก 26 คัน BSL 9-10 คัน และจากที่อื่นๆอีกนะครับ ให้ดูรถด้านขวามือก่อนนะฮะ อีซูซุไฮแลนเดอร์ฮะเกียร์ธรรมดาครับมีอยู่ 4 คันครับ จากกรุงไทยคาร์เรนนะครับ แล้วก็มาจากของที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิเลเนียมหรือไทยวีพี นะครับ เอซนะครับ อาร์เดออโต้นะครับผม เรียนกันต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆกันนะครับ สนใจคันไหนสามารถโทรมาได้ที่ 087-739-1900 นะครับ ตามที่ผมโพสต์ไว้ข้างล่างคลิปตามเว็บไซต์นะครับ เบอร์หนึ่งครับผม เริ่มจาก BSL เลยนะ Smart Cab ครับ Level Fat Edition นะครับ ให้ดูครับมุมกว้างกันนะครับ สนใจคันไหน ก็สอบถามได้ไม่เลยนะครับ นี่นะครับ กระบะเกียร์ออโต้นะครับ เบอร์3เบอร์7นะครับผม นะครับใครชอบสีส้ม อีซูซุไฮแลนเดอร์4ประตูยกสูงครับผมจากไทโอลิกครับ นะครับเหมือนเป็นฟอร์ด เรนเจอร์4ประตูนะฮะ นะครับ ครับผม เข้าไปชมรถได้วันอาทิตย์ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเปิดกระฝาโปรงหน้าหลังดูได้ แล้วก็ปิดให้ผมด้วยนะ เปิดได้ทุกคันครับ แล้วก็ปิดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ ไปดูกันพอคร่าวๆนะฮะ นะครับ ให้ชมทุกคันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ก็ใช้เวลานาน ฉะนั้นให้เข้ามาดูด้วยตัวเองกว่าครับ เริ่มบนเที่ยงตรงนะครับ มาเจตี้ครับมีอยู่3คันนะ สีขาว2คัน แล้วก็สีดำ1คันครับ นี่ครับ สีดำคันนี้ เป็น18ครับ นี่นะครับปึ๊บ นี่จำคอทอไว้ได้เลยนะครับ แจ๊ส1คันครับ แจ๊สมี1คันจากไทยรูลิกนะ อีกคันหนึ่ง อยู่ก็มีครับ แจ๊สมี2คัน แต่คันหนึ่งนี่ รถไม่สวยครับ เอาติสครับ46นะฮะ สีดำจอดคู่เลยครับไทโอลิกนะครับผม21กับ16นะครับ นี่ครับสีขาว1คันครับมาเจเต้เบอร์17จากไทโอลิกนะครับผม สีสวยครับ อินโนวาเบอร์22นะฮะ ตัว V ครับ จากไทโอลิกครับ ฟอร์ดครับฟอร์ดเอเวอเรสต์ สีขาวนะฮะ สีดำคู่เลยครับ นี่ครับจาก BSL ครับ สีดำ เบอร์32นะครับ แล้วก็รถตู้เมจิตี้1คันครับ มีเนียมครับเบอร์37ครับผม นะฮะ ครับผม ฝากดูรถได้นะครับใครไม่สะดวกมาครับ จะต่อผ่านผมมาแต่ผมให้เพื่อนผมไปดูให้นะครับผม ว่าคันนี้ซื้อได้ไหมนะครับผม นะครับ มีเบอร์การรับส่งรถด้วยนะ คิดเป็นระยะทางนะครับผม ขั้นต่ำ500 บาทครับ ขั้นต่ำนะฮะ ค่าแท็กซี่ต่างหากครับ นะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรื่อง ส่งรถนะครับผมเอารถเข้ามูลก่อน320ดีเซลครับ นะครับอันนี้ไม่ถึงล้านครับ แต่คนบอกว่าชอบ520ครับไม่มีครับเรามี320นะวันนี้ แอคคอร์ดไฮบริดครับจาก โอริกครับผมเบอร์28ครับเกรด A หนึ่งเดียวครับมินิคูเปอร์คันที่แมนครับ33ก็วันนี้ ใครชอบรถหรูๆรถแบบ ยุโรป ด้านหน้าเลยจอดโชว์นั่นนี้ วอลโว่ครับวอลโว่เบอร์43นะครับผม วอลโว่ ครับ เอาพาดครับเบอร์38ครับตู้ MPV ข้างหน้ารถพรีเมียมเลยนะครับผม นี่นะครับ รถตู้ไม่มีครับมีหน้าใหม่คันเดียวครับหน้าใหม่ นั้นเป็นโตเตี้ยแล้วก็เป็นวินทูรี่2คันครับ นะฮะ นี่ครับรถตู้ไฮเอทครับไม่มีเบาะนะครับคันนี้3คันนะครับไม่มีเบาะเลยนะครับ ตัวเก่ามี1คันครับจากโอสถสภาครับเบอร์50ครับ นี่นะฮะถ่ายร้อนๆภาพสวยๆครับผม คนถ่ายร้อนไม่เป็นไรครับ อย่าลืมนะครับมาดูรถนะบอกว่ามาจากช่องผมนะครับผม ไม่ได้บอกว่ามาจากช่องผมนะเขาจะได้รู้ว่าลูกค้าเนี่ย คลิปนี้ ได้ผลครับใช่ครับ นี่นะครับรถตู้วิวรี่2คันนะฮะ ใครชอบฟอร์ดครับฟอร์ด เครื่อง2002นะ ตัวเตี้ยครับ เบอร์86มี2คันครับฟอร์ด นี่ครับสีดำสีเทาเกียร์ธรรมดาครับฟอร์ดจาก BSL นะครับ แล้วก็เบอร์88 Ford F Ford Ranger ครับ ยกสูงเกรด A นี่นะครับ ราคาอยู่ประมาณ300,000 ป้าย 400,000 ต้นนะฮะฟอร์ดตัวสูงนะครับผม ผลคันนี้ Ford Ranger XLS เนี่ย 200,000 ต้นๆนะครับผม ใครไม่ชอบเตอร์ถ้าใครชอบตัวฟอร์ดเข้ามาดูได้นะฮะ นะครับผม ตู้ทึบเรายัง มีน้อยครับก็ ตู้เย็นไม่มีครับจบไปแล้วนะฮะรถตู้เย็น นะครับผมมีแต่ตู้แห้งนะฮะ นี่ครับเห็นไกลครับตรงนู้นครับ เห็นไกลเรียงกันต่อเนื่องเลยนะ ตู้ทึบหลังคาสูง เตี้ยแล้วก็มีครับ สับกันไปนะครับเนี่ยเริ่มแต่เบอร์109เดี๋ยว นี่ครับเห็นไหมฮะชมพ่อปุ๊บ นี่ครับเรียงกันต่อเนื่องเลยนะรถตู้ทึบ ใครสนใจก็มี โปรแกรมส่งของเนี่ย เอาไปเลยครับมาดูก่อนได้เลยนะนี่ครับตู้ทึบ เนี่ยครับ มันอยู่คันท้ายนะครับผม เอาขึ้นต้นไม่ได้ครับว่าหลังคาก็สูงครับผม <laughs> มันมาขุดหลังคาตรงนี้ครับมันขุดหลังคาตรงนี้เราเข้าใต้หลังคาได้นะ จอดเรียวมาตรงนี้ครับผม นะครับผม โอเคนะ7 นาทีไปเกือบ8 นาทีได้นะครับผม ก็วันนี้ผม Boat Used Car ละ ถ่ายชมเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีวันปีใหม่นะครับผม เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทุกคนนะครับผม นะครับ <coughs> โอเคนะครับ Boat Used Car ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ